มือเราแหกมาก <laughs> โคโลญสูตรต้นตำรับของเมืองนี้นะ คนเยอรมันเขาไม่ได้เรียกที่นี่ว่าโคโลญ เขาเขียนว่า no lift no joke นะ เมื่อคืนกลับตีสามเหมือนไปนั่งเฉยๆในผับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey บันทึกเดินทางของเด็กติดเกมนะครับ อยู่กับซิกเซนคนเดิม เช้านี้เราอยู่กันที่โคโลญนะ เราจะเที่ยวโคโลญกันหนึ่งวัน ไม่นับเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนกลับตีสามเหมือนไปนั่งเฉยๆในผับ เราไม่รู้นะว่าที่ไทยเป็นยังไง แต่ว่าผับเกาหลีที่เนี่ยเปิดแต่เพลงบอยแบนด์เท่านั้นเลยอะเพลงเกิร์ลกรุ๊ปไม่ค่อยมี มีก็มีแค่แบ็คพิงมี ทไวซ์กับ NewJeans บ้างนิดหน่อยแค่นั้นเอง มาถึงเยอรมันเพื่อมาผับเกาหลี โชคดีที่วันนี้โปรแกรมเราไม่ค่อยแน่นนะเราก็เลยแบบตื่นสายได้หน่อย แน่นอนว่าจุดหมายแรกของเราก็คืออาสนวิหารโคโลญ เมื่อคืนเนี่ยเราไปส่องบรรยากาศตอนกลางคืนมาละ วันนี้จะเข้าไปข้างในกันสำหรับที่พักนะครับ เมื่อคืนเราพักที่เอ่ออะไรไม่รู้อะอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาเยอรมัน มันเป็นบาร์ข้างล่างนะแต่ว่าเขาทำเป็นโฮสเทลข้างบน แต่เราประทับใจมากเลยอะคือทำดีกว่าพวกโฮสเทลโดยเฉพาะหลายที่อีก ตกแต่งโอเค น่ารัก ห้องน้ำค่อนข้างสะอาด เตียงใหญ่ เตียงใหญ่มาก เราไม่เคยนอนโฮสเทลที่เตียงใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ถ้าได้เตียงติดหน้าต่างเนี่ย อาจจะได้วิวเห็นอาสนวิหารเลยก็ได้ ล็อกเกอร์ก็ใหญ่นะ มีกุญแจให้เสร็จสรรพไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม และพนักงานก็ใจดีทุกคนด้วย คือตั้งแต่เข้าเยอรมันมาเนี่ย ทั้งคนเดินเท้าและพนักงานอะนะ หลายคนมากที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเรา แต่ที่เนี่ยเป็นมิตรทุกคนแบบทุกคนจริงๆ เขามีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บาร์ให้แขกที่พักโฮสเทลด้วยนะ โอเค เราออกเดินทางกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวอาสนวิหารคนจะเยอะ ส่วนใครที่ถึงแม็กกี้ ค่อยรอเจอนางท้ายทริปที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ ตอนนี้นางน่าจะยังนอนอยู่ไม่ตื่น <laughs> ช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้วเราดีใจ เริ่มเห็นดอกไม้ผลิดอก ต้นไม้มีใบเขียว เพราะว่ามือเราแหกมาก <laughs> ก็ต้องถอดถุงมือมาดูแมปถ่ายรูปถ่ายคลิปบ่อยๆ แบบเนี้ยน่าจะหวังกับทิวลิปท้ายทริปได้นะ น่าจะบานแล้ว เมืองโคโลญนะครับเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของเยอรมัน และเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศด้วย ถ้านับจากที่มีบันทึกจริงๆเนี่ยก็อายุ สองพัน ปีได้แล้วนะ ชื่อโคโลญเนี่ยเราจะคุ้นว่าเป็นชื่อน้ำหอมเนาะ นั่นก็เพราะว่าน้ำหอมชนิดนี้ถูกผลิตขึ้นครั้งแรกที่นี่ โดยโจวานิมาเรียฟารินานักทำน้ำหอมชาวอิตาลีที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ โดยตั้งชื่อน้ำหอมชนิดนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Eau de Cologne ออกเสียงถูกไหมวะ แต่คนเยอรมันเขาไม่ได้เรียกที่นี่ว่าโคโลน เขาจะเรียกว่าเคลิน ถ้าเราฟังไม่ผิดนะ เราก็สงสัยว่าอ้าวถ้างั้นแล้วคำว่าโคโลนมันมาจากไหนวะ คือมันเป็นชื่อฝรั่งเศสของเมืองนี้ครับ มันมาจากส่วนแรกของชื่อเดิมสมัยโรมัน โคโลเนีย คลาวเดีย อะไร something สักอย่าง <laughs> แล้วอังกฤษก็รับชื่อนี้มาจากฝรั่งเศสอีกที เลยเรียกเมืองนี้ว่าโคโลนเหมือนกันนะ ไกด์เพียบเลยฮะ ทัวร์เยอะมาก อันนี้เราก็มีกลุ่มทัวร์เหมือนกันนะ กลุ่ม Worldyssey นำทุกคนในจอนี่แหละ ไกด์ Six Sense แต่อย่าคาดหวังอะไรกันหรอกนะ ถามมาเราตอบไม่ได้นะ เรามาอยู่หน้ามหาวิหารโคโลญแล้วนะครับ ใหญ่มาก เมื่อวานไม่ได้แบบดูใกล้ๆขนาดนี้ ตอนนี้คือแบบโห มันเหมือนปราสาทหลังย่อมๆเลยอ่ะ เข้าไปดูข้างในดีกว่า ออกมาแล้ว มหาวิหารโคโลญนะครับ เป็นโบสถ์โกธิกนิกายโรมันคาทอลิก และเป็นที่ฝังพระศพของพระสังฆราช ในขณะที่เมืองโคโลญเนี่ยถูกทำลายเละเทะช่วงสงครามเนี่ย มหาวิหารเนี่ยรอดมาได้ เป็นปาฏิหาริย์มาก ที่นี่ก็เลยมีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้วนะ อยู่มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม เห็นใหญ่ๆแบบนี้แน่นอนสร้างไม่ง่ายครับ นับอายุเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย ปีก็จริง แต่กว่าจะเสร็จจริงๆเนี่ยก็ปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ นู่น ใช้เวลากว่า หกร้อย ปีในการสร้างเลยนะ และแน่นอนที่นี่เป็นมรดกโลกอีกแล้ว ส่วนสาเหตุที่โบสถ์แห่งนี้ไม่ถูกทำลายช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทั้งๆที่ใหญ่ทิ่มตาขนาดนี้ บางคนก็เชื่อว่าเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของตัววิหารเอง บางคนก็บอกว่าเวลาเขาทำลายเมืองช่วงสงครามเนี่ย การเหลืออะไรไว้บ้างเนี่ย มันทำลายขวัญกำลังใจมากกว่าการที่ทุกอย่างราบเป็นหน้ากองนะ บางคนก็บอกว่าเพราะมันใหญ่สะดุดตา ศัตรูอะไรยังเก็บไว้นะ เป็นจุดสังเกตเวลาบินมาที่นี่ เดินมาข้างๆอาจจะเจอร้านขายของ แล้วก็ทางลงไปชั้นใต้ดิน มีห้องน้ำ และมีทางขึ้นไปยังมหาวิหาร ค่าขึ้น หก ยูโรนะ แต่ว่าก็มีแพ็กเกจแบบ Family ด้วย เขาเขียนว่า no lift no joke นะ <laughs> no joke จริงๆ เหนื่อยมาก ห้าร้อยสามสิบสาม ขั้น แต่ไม่ลำบากเท่าที่แฟรงก์เฟิร์ตนะ เพราะว่าบันไดเขาค่อนข้างกว้างอยู่ ข้างในเขาถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่า private use อีกแล้ว เราก็เลยไม่ได้เอาภาพมาให้ชมกันนะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นวิวเมืองหรืออยากเห็นข้างในมาชมด้วยตาตัวเอง <laughs> แต่ไม่เหมาะสำหรับคนกลัวความสูงนะ เพราะมันไม่ได้ขึ้นไปข้างบนยอดเสร็จแล้วก็แค่เห็นวิวจบ คือพอเราปีนบันไดเวียนขึ้นไปจนถึงหอคอยแล้วเนี่ย มันจะมีบันไดเวียนเหล็กอีกชุดหนึ่งนะ ขึ้นไปอย่างจุดสูงสุดอีกที ซึ่งอันเนี้ยมันมองลงมาข้างล่างแล้วค่อนข้างเสียวอยู่เหมือนกัน ข้างบนมีพนักงานด้วยนะครับ นั่งอยู่คนหนึ่งในออฟฟิศ เราสงสารเขามากเลยว่า เขามาทำงานเนี่ย เขาต้องปีนแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะเดินชมเมืองกันอีกนิดนึง ก่อนจะกลับไปเอากระเป๋าที่พักและออกเดินทางกันต่อนะครับผมช่วงบ่าย เราอยู่หน้าร้าน สี่ เซเว่น วัน วัน ร้านที่เขาว่ากันว่าเป็นน้ำหอมโคโลญสูตรต้นตำรับของเมืองนี้นะ ที่มาของชื่อแบรนด์นะครับ มาจากตอนที่ฝรั่งเศสอ่ะเข้ามายึดดินแดนแถบนี้ แล้วทำการจัดระเบียบบ้าน เขาก็เพ้นบ้านแต่ละหลังเป็นหมายเลขนะ แล้วบ้านของเจ้าของแบรนด์อ่ะก็ได้หมายเลข สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็เลยใช้เลขนี้เป็นชื่อแบรนด์ซะเลย วันนี้เป็นวันหยุดเยอรมันนะครับ ถ้าเราจำไม่ผิดร้านปิด <laughs> ตามคอนเซปต์เดิมเลยครับมาเพื่อให้รู้ มาเพื่อให้เห็นแค่นั้นจบ <laughs> ไปต่อละตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วนะครับ ใช่ เราจะต้องบินกลับไทยกันแล้ว ล้อเล่น <laughs> ยังไม่กลับง่ายๆ เราเพิ่งจะผ่านมาครึ่งทริปเองนะ เราแค่มารอขึ้นรถบัสที่นี่ครับ เพราะว่าเวลาบัสที่เราอยากได้อะมันจะต้องมาขึ้นที่นี่ไม่ใช่ในเมือง <laughs> เพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปเปิดแมปใหม่กันที่เบลเยียมแล้ว เมืองบรัสเซลส์นะครับ จุดหมายของเรา ฉะนั้นเรามาสรุปทริปเยอรมันดีกว่า เป็นประเทศที่สวยนะในด้านสถาปัตยกรรมตึกต่างๆ ทั้งปราสาททั้งโบสถ์เราประทับใจปราสาทไฮเดลแบกมากเลยอะอยู่บนเนินสวยจะมองจากข้างบนหรือจากข้างล่างก็อลังการเหมือนกัน แล้วเมืองแต่ละเมืองก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของตึกราบ้านช่องอย่างเดียวอะแต่เรื่องของระบบการขนส่งด้วย ไปเมืองใหม่ทีก็ต้องแบบไปงมเพิ่มอีกที ที่เยอรมันเนี่ยค่อนข้างมีความ messy หน่อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปสต็อกโฮล์มกับโคเปนเฮเกนมาก่อนไง ก็เลยเกิดการเปรียบเทียบ มุอามุมสกปรกมันก็ต้องมีบ้าง แต่ว่ามันค่อนข้างเยอะกว่าที่เราคิด homeless ก็เยอะ คนแปลกๆก็เยอะ แบบอยู่ๆก็ตะโกนอะไรไม่รู้ อยู่ก็เดินมาอะไรก็ไม่รู้ก็เราก็รู้สึกมันไม่ได้เดินเที่ยวแบบสบายใจได้ขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ มันก็มีความเจริญเดินทางสะดวกที่เที่ยวน่าสนใจอยู่ เมืองที่เราชอบที่สุดก็คือแฟรงก์เฟิร์ต บรรยากาศดีมากเลย รู้สึกว่าเดินสนุกที่สุดในบรรดาทั้งหมด นั่นแหละครับทริปเยอรมันครั้งแรกของเราสำหรับ performance ของเราใน map นี้นั้นเราให้ A ครับ เราถือว่าเรา complete ที่เที่ยวครบตรงตามเวลา และมีเวลาพักเพิ่มกว่าที่คิดด้วย แถมยังมีเวลาไปเจอแม็กกี้อยู่จนถึงตีสามแล้วตื่นอีกวันหนึ่งเพื่อมาเที่ยววันนี้ได้อีก แต่ที่หักนิดหน่อยก็เพราะว่านั่นแหละครับ เราไม่ได้เข้าที่ที่อยากเข้ามากๆในเบอร์ลินก็คือ Pergamon Museum ซึ่งไม่รู้เป็นอะไรก็ยังหงุดหงิดตัวเองอยู่เนี่ยว่าทำไมถึงไม่จองก่อนนะ แต่ว่าเมืองอื่นมันโอเค ตรงแผนทุกอย่างก็เลยดึงคะแนนขึ้นมา ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าบ้านเมืองเขาเดินทางสะดวกด้วยแหละ ก็เลยทำให้แผนค่อนข้างราบรื่นนะครับ เรามาดูกันต่อไปว่าพอเราขึ้นประเทศใหม่วันพรุ่งนี้เนี่ยคะแนนเราจะยังอยู่เท่าเดิมไหม แล้วเจอกันที่บรัสเซลส์ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักในบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมแล้วล่ะครับ เมื่อกี้เดินผ่านย่านหนึ่งแบบเต็มไปด้วยขยะ แล้วก็มีวัยรุ่นออกมายืนเพียบเลย แอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย ครั้งหน้าถ้ามาคนเดียว อย่าเดินทางมาถึงตอนกลางคืนดีกว่ามั้ง สำหรับไฮไลท์ของพรุ่งนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สอง อย่าง อย่างแรกก็คือเราจะไปเยือนสภา EU กัน และอย่างที่ สอง เราจะไปตระเวนหาของกินของเบลเยียมกัน นี่มาแปลกแล้วเนี่ย ปกติไม่ค่อยสนใจเรื่องกินสำหรับวันนี้ขอลาไว้แค่นี้ก่อน แล้วไปเปิด map เบลเยียมด้วยกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย